เอาร้อนๆก่อน นี่ไข่ของเราหอมๆ ตูพักตู นี่พี่น้อง อ่ะไว้ที่สักก่อนครับ กินเลยครับ หอมๆเลย ปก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  ได้ที่แล้วครับ เอาขวดใส่เครื่องแกงมันเลยพอดีเลยนะครับเนาะ ขวดใส่เครื่องให้มันหอมสุกๆกันครับ ไก่บ้าน เฮ็ดใส่ตู้ไว้หน่อย หอมใบมะกรูด นี่ครับ เรียบร้อยนี่ หอมๆ ได้ที่เลยพี่น้อง ขวดใส่เครื่องให้มันหอมสุกๆกันครับ ไก่บ้าน เฮ็ดใส่ตู้ไว้ นี่พี่น้อง อ่ะไว้ที่สักก่อนครับ กินเลยครับ ดีบัก แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บแล้วครับ โอ้ผักนางตู นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงไก่ใส่ฟักหอม โอ้ยนะพี่น้อง สุกเติมน้ำเติมฟักลงไป ไปอีกไปอีก ตัวกินน้ำหอม ขั่วใส่ข้าวเบื่อ ให้มันหอมก่อนครับ เครื่องแกงลง นี่นะครับพี่น้องหอมหมกฟัก เดือดแล้วครับ ชิมได้แล้วครับเนี่ย โอ้ ลองร้อนๆ แกงไก่บ้าน พี่น้อง ครับ อาหารเศร้าอาหารเศร้า ตะไคร้ใบมะกรูด พี่น้องเลย หอมใบมะกรูด นี่ครับ เรียบร้อยนี่ หอมหอม ได้ที่เลยพี่น้อง หอมเลย ปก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  ได้ที่แล้วครับ คั่วใส่เครื่องให้มันหอมสุกๆกันครับ ไก่บ้าน เฮ็ดใส่ตู้ไว้หอมๆเลย ปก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  ได้ที่แล้วครับ ขั่ว แกงไก่ใส่หมกฟักนี่หน่อย ฟักเราเตรียมไว้แล้ว ขั่วครับเราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย นะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเลยบาดนี้ ขั่วหอมๆ เฮ้ย มาได้พี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับร้อยแล้ว แซ่บของแซ่บอาหารอีสานบ้านเราครับ ขั่ว แกงไก่ใส่หมกฟักนี่หน่อย ฟักเราเตรียมไว้แล้ว ขั่วครับหอมๆเลย อู้ ปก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  ว้า ได้ที่แล้วครับ ขั่ว แกงไก่ใส่หมกฟักนี่หน่อย ฟักเราเตรียมไว้แล้ว ขั่วครับ นี่พี่น้อง อ่ะขั่วที่สักก่อนครับ กินเลยก่อน พอ เลย ฟักลงไปเลย เราก็รอให้เดือดนะครับชิมอีกทีนึงครับเพราะว่าเครื่องปรุงเครื่องแกงขั่วเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยเม็ดแต่เสาหวานนี่พี่น้อง เอ้ย นี่คืออยากกินแกงไก่พี่น้อง <laughs> ซุปเติมน้ำเติมฟักลงไป ไปอีกไปอีก ตัวกลิ่นน้ำหอม เลย หน่อย หอมใบมะกรูด นี่ครับ เรียบร้อยนี่ หอมหอม ได้ที่เลยพี่น้อง เราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย นะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเลยบาดนี้ หัวหอม เฮ้ย มาได้พี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับร้อยแล้ว แซ่บของแซ่บอาหารอีสานบ้านเราครับ ปิดไปสักก่อนจักหน่อย เดี๋ยวก็เดือดค่อยชิมมันอีกทีนึงเรียบร้อยแล้วครับหอมหมกฟัก พี่น้องเอ๋ย หอมเลย อู้ ปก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  ได้ที่แล้วครับ พี่น้องเอ๋ย หอมใบมะกรูด นี่ครับ เรียบร้อยนี่ หอมหอม ได้ที่เลยพี่น้อง ปลา ผงนัวผงนัวเราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย นะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเลยบาดนี้ หัวหอม สุกเติมน้ำเติมฟักลงไป ไปอีกไปอีก ตัวกินน้ำหอม แกงไก่บ้าน แซ่บๆ ขึ้นจากกินแกงไก่พี่น้อง <laughs> มาบาดนี้พี่น้อง นี่นะตามพี่น้องหอมหมกฟัก เดือดนะครับ ชิมได้นะครับเนี่ย โอ้ ลองร้อนๆแกงไก่บ้านพี่น้อง ครับ อาหารเศร้าอาหารเศร้า ตะไคร้ใบมะกรูด สุกเติมน้ำเติมฟักลงไป ไปอีกไปอีก ตัวกินน้ำหอม ขั่วใส่ข้าวเบื่อ ให้มันหอมก่อนครับ เครื่องแกงลง พอ ดีบัก แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บแล้วครับ โอ้ย อาหารบานๆเฮา ของแซ่บของแซ่บแต่คือเก่าครับ กับข้าวกินยามเช้า ดีบัก แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บแล้วครับ โอ้ย คั่วใส่เครื่องให้มันหอมสุกๆกันครับ ไก่บ้าน เฮ็ดใส่ตู้ไว้ คั่ว แกงไก่ใส่หมกฟักนี่หน่อย ฟักเราเตรียมไว้แล้ว คั่วครับ นี่นะตามพี่น้องหอมหมกฟัก เดือดแล้วครับ ชิมได้แล้วครับเนี่ย โอ้ ลองร้อนๆเรียบร้อยไม่แต่เช้าหวานนี่พี่น้อง เอ้ย พี่กึดอยากกินแกงไก่พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง อ่ะไว้ที่สักก่อนครับ กินแล้วก็ เอาขวดใส่เครื่องแกงมันแล้วพอดีเลยนะครับเนาะ มาพี่น้องมา พอ ฟักลงไปเลย แล้วก็รอให้เดือดนะครับชิมอีกทีนึงครับเพราะว่าเครื่องปรุงเครื่องแกงขั่วเสร็จเรียบร้อย แกงไก่บ้าน แซ่บๆ ขึ้นจะกินแกงไก่พี่น้อง <laughs> มาบาดนี่พี่น้องหอมๆเลย ปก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  ได้ที่แล้วครับ เลย โอ้ น้องเลย หอมใบมะกรูด นี่ครับเรียบร้อยนี่ หอมหอม ได้ที่เลยพี่น้อง ซุปเติมน้ำเติมฟักลงไป ไปอีกไปอีก ตัวกลิ่นน้ำหอม มาพี่น้องมาเฮ้ย มาได้พี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับร้อยแล้ว แซ่บของแซ่บอาหารอีสานบ้านเราครับ หอมเลย ปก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 